สวัสดีครับ คุณแม่อะไรครับ
คุณแม่นภาพร
ครับ
เดชพาน
ครับ อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ85 ปีค่ะ
85แล้วนะครับ โอ้แล้วก็อยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
โคราชค่ะนครราชสีมา
นครราชสีมานะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณแม่เป็นอะไรมาครับ
เป็นหลายอย่างค่ะเป็นความดันไขมัน แล้วก็ ตอนหลังมาผ่าล้มผ่า ขากระดูกแตกไปผ่ามา3 ครั้ง แล้วเดินไม่ได้เลยค่ะจนกระทั่ง ลูกมาแนะนำให้ใช้
บียอนเซ่ครับ
วียอนเซ่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ อะไรนะข้าวดึงอยู่สุขค่ะ
ข้าวนึ่ง Yusuk นะครับ แล้วก็ตัวชงนะครับ เป็นโงเคนนะครับ
แล้ว ค่ะแล้วก็ตัวชง
ครับ
ได้ทานอันนั้นมาประมาณ3 เดือนค่ะ
ครับ
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะจากที่เคยใช้
ครับ
walker
ครับ
เดินหรือว่าเกาะอะไรนี้ตอนนี้ไม่ต้องแล้วค่ะเดินเองได้ค่ะไม่ต้องง้อใครแล้วค่ะตอนนี้
ครับ อ๋อเป็นตอนนี้ก็คือเป็นตัวของตัวเองแล้วนะครับ
<laughs> ค่ะ
อ๋อไม่ต้องใครยกอะไรให้กินแล้ว ต่อไปนี้ก็คือทำเองทุกอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวได้ข่าวว่าคุณแม่ไปเช็คผลเลือดมาเป็นยังไงครับ
ดีมาทุกอย่างค่ะ ทั้งไขมันความดัน ตับปอด อะไรต่ออะไรนี่ ดีหมดเลยค่ะ
อ๋อคุณหมอดีมากนะครับ
ค่ะหลังจากที่ทานไปได้สัก 3-4 กระปุกเนี่ยค่ะกระปุกนี่ค่ะ
อ๋อครับ โอ้สุดยอดไหมครับวียอนเซ่
ดีค่ะดีมากเลยค่ะ
โอ้โหดีมากนะเหมือนแม่ก็ได้ชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สามารถจะเดินช่วยเหลือตนเองได้นะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องพึ่งลูกพึ่งหลานนะครับ
ค่ะ อยากจะขอแนะนำ อีกสักนิดค่ะ ท่านที่เคยใช้ยี่ห้ออะไรต่างๆมาเยอะแยะแล้วก็อยากจะขอให้มาลองใช้ วีนักเซ่นี้ลองดูนะคะ ได้ผลดีจริงๆค่ะ
โอ้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่ครับคุณแม่เดินโชว์ให้ดูหน่อยครับท่านผู้ชมนะครับดูนะครับเมื่อก่อนเดินไม่ได้นะครับต้องใช้ นะครับต้องใช้ walker นะครับแล้วก็นอนติดเตียงอยู่นะครับตอนนี้เดินได้นะครับแม่เดินไปเลยครับ นี่นะครับเดินได้สบายแล้วครับโอ้นะครับนี่นะครับเมื่อก่อนนะฮะสี่ขานี้นะครับ อันนี้ต้องอยู่กับคุณแม่ตลอดนะครับเวลาจะเดินไปไหนต้องใช้ walker นี้นะครับ วันนี้ก็ผมขอขอบพระคุณนะครับคุณแม่ นะครับขอให้อายุขวัญยืนนะครับแล้วก็นะครับอยู่กับลูกกับหลานนานๆนะครับ
ค่ะ
นะบริษัทในนามบริษัทอยู่สุขขอขอบคุณคุณแม่ไว้ณโอกาสนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ